โลกนี้มันมีคำว่าลงทุนกับตัวเองเนี่ยไม่มีคำว่าขาดทุน เพราะว่าโลกนี้ยังมีคำว่า BeautyStandard แม่คิดว่ายังมีอยู่ไหมเรื่องนี้
คิดว่ามีอยู่ คือคิดว่าถึงแม้ว่าสมสมัยเนี้ยสังคมอาจจะเปิดกว้างเรื่อง BeautyStandard แบบสวย อ้วน ผอม ขาว ดำ หรืออะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่สุดท้ายแล้วอะคนเราก็มักตัดสินคนจากบางสิ่งบางอย่าง โดยที่รูปลักษณ์ภายนอกอะเป็นอันดับแรกที่คนเราจะตัดสิน ถ้าคุณแต่งตัวไม่ดี คุณก็อาจจะถูกตัดสินไปแล้ว
อืม
ว่าคุณไม่มีเงินหรือเปล่า คุณรสนิยมไม่ดี หรืออะไร คือมัน
ไม่ให้เกียรตินู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
ไม่ให้เกียรติสถานเออ มันเขาเรียกว่าเราสามารถถูกตัดสินจากคนภายนอกได้ทันที จากรูปลักษณ์ภายนอก ดังนั้นน่ะ การลงทุนกับตัวเองอะไม่ไม่มีคำว่าขาดทุนแน่นอน เพราะว่าสมัยเนี้ยมันยังเป็นอยู่แบบเนี้ย
คือมันมีคำพูดอีกอย่างหนึ่งนะที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเราหน้าตาดีเนี่ยโลกก็จะใจดีกับเรา อันนี้ก็มันก็อาจจะเป็นเรื่องจริงด้วย
หมายว่าส่วนหนึ่ง หมายว่าอาจจะเป็นด่านแรก
อือฮึ
สมมติว่าเวลาเราอาจจะสวยหน้าตาดีอ่ะ คนก็อาจจะ welcome เรา แต่ถ้าเกิดว่าลองคิดดูเราสวยเราหน้าตาดีแต่เรานิสัยแบบไม่ดีอะ
อือฮึ
พูดจาแย่ ไม่ให้ความเคารพคน หยิ่งหรือว่าแบบมั่นใจในตัวเองว่าแบบฉันดีกว่าคนอื่นอ่ะ ถามว่าแวบแรกมันมันใช่อ่ะ มันสวยอ่ะ
อ่า อืม
แต่ว่าแบบสุดท้ายแล้วคนไม่อยากจะยุ่งกับคุณ มันก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกัน ดังนั้นน่ะ เราไม่จำเป็นว่าแบบ เฮ้ย ฉันอาจจะเกิดมาไม่ได้แบบว่าดูดีมากอะ แต่ว่าหมายก็เชื่อว่ามันไม่มีผู้หญิงที่ไม่สวย มันมีแต่ผู้หญิงที่ขี้เกียจ หมายถึงขี้เกียจดูแลตัวเอง
อ่าฮะ
คือถ้าวันเนี้ยเราอาจจะไม่ได้แบบดูสวยเหมือนดารา แต่เราแบบทำตัวเองให้สะอาดสะอ้าน ใช้สกินแคร์ ดูแลผิว หน้าผมเสื้อผ้า
ตามพื้นฐานที่เราสามารถที่จะดูแลได้
เสื้อผ้าก็คือสะอาด
อ่าฮะ
ไม่มีกลิ่น รีดเรียบ แต่งตัวดูดีเข้ากับกาลเทศะ ถามว่าแล้วเราบวกกับว่าถ้าเกิดว่าเรามีนิสัยที่แบบพูดจาเพราะอ่อนน้อมถ่อมตนหรืออะไรก็ตามแต่มันก็ถักมันก็สามารถทำให้เราดูดีได้ เราอาจจะไม่ต้องสวยขนาดนั้น แต่เราสามารถดูดีได้ อย่างนี้ดีกว่า รู้จักน้องคนหนึ่งดีกว่า ที่แบบเขาคือถ้าเกิดว่ามองปุ๊บนี่คือแบบทรงแบบ
ทรงแบดอ่ะ
ทรงแบบ ทรงแบดอะทรงแบบขับมอเตอร์ไซค์แว้นอะคือแบบ
อ่าอ่า อ่า
ท่อดังอะไรอย่างเงี้ยคือทรงนั้นเลย แล้วก็แบบดูทรงแล้วคือเขาเกเรแน่นอนดูเหมือนจะเกเรดูแบบว่าเป็นเด็กไม่ดีแน่นอนอะไรเงี้ยแต่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แบบว่าเราเจอเขาแล้วอะเราก็อาจจะตัดสินเขาไปในรูปแบบนั้น แต่ว่าเขาแบบพูดเพราะพูดจาเพราะ
อือหือ
เขาเรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตนครับ แบบพูดจาแบบดีอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบเออมองว่าเออสุดท้ายแล้วอะผู้ใหญ่ก็เอ็นดูเด็กแบบนี้เหมือนกัน
อ่าฮะ
มันก็เลยทำให้เราคิดว่าเออจริงๆแล้วว่าเราไม่จำเป็นต้องดูสวยดูแบบดีเท่าคนนู้นคนนี้อะแต่เราสามารถดูดีในใน way ของเราได้
อืม
ดูแลตัวเองให้มันให้มันควรจะเป็นตามกาลเทศะ ดูแลตัวเองใส่ใจ นี่แหละคือสิ่งสำคัญ